มื้อนี้ว่าสิผัดกะเพราครับพี่น้อง เป็นกะเพราเนื้อวากิวครับ เหลือจากคลิปที่แล้วครับ นี่วากิว เอ ห้า ครับ เหลือจากคลิปซอยจุครับ มื้อนี้ใส่ทั้งบักพริกสดพริกแห้งเลย กระเทียมนี่ครับ ผัดใส่หน่อไม้พร้อม จักสิเผ็ดหยังต่อเผ็ดหยังเด้อบาดนี้ เอาใบกะเพราสวนหนึ่งไปครับตำเคียงซะก่อนเฮา นี่ครับตำใส่กันรส เอามันสีมุนๆรส จัดจานจัดจานไปเลย เอาครับ จี๊ดจ๊าดเลยเหรอนี่ แดงจึงคืง รายการละ กระทะในตำนานเฮา ใส่น้ำมันลงไป หน่อยหนึ่ง นิดหน่อย นิดหน่อยพอ โอ้ กระทะนี่ฮ้อนไวเลยครับ มันบาง เอาเครื่องแกงเขาลงไปเจียวเลย หอมๆกัน โอ้ย ขึ้นดังเลยครับ เป็นตาจามดีดิ หอมคัก หอมคัก โอ้ย จอบสิจามเลยจังหวะนี้ ใส่เนื้อเขาลงไป วากิวเฮา อ๋อ มันสุกมาแนวครับ มันคลิปนั้นว่าว่าย่างเนาะ ย่างแล้วมัน มันบ่ถืกสเปค บ่ถืกสไตล์กันครับ ก็เลยกินบ่ค่อยได้ มันมันหลายครับโพด มันย่างแห้งเลยล่ะนี่ กินแล้วให้ว่า <coughs> วิ่นเลยว่าต่อไป ก็เลยบ่เบิด ก็เลยเหลือมาผัดกะเพราสู่พี่สู่น้องเบิ่งครับ นี่แหละ เนื้อแทรกมัน มันแทรกเนื้อนะครับเนาะ คิดว่าผัดกะเพราน่าสิเข้าท่าซะดิ เลยมาลองผัดเตาถ่านพร้อมหมดแล้วเฮามื้อนี้ เอาครับ ใส่หน่อไม้ลงไปพร้อมครับ เพิ่มเติมความเผ็ด หน่อไม้ก็ต้มแบบ บ่จืดปานใดครับ หน้าฝนหน่อไม้หลาย เอามาต้มใส่ถุงไว้ กินยาวๆ ยังมีความขมจักหน่อยอยู่เด้อครับเด้อ ผัดออกมาแล้วเผ็ดเด้อบาดนี้ ปรุงรสเลยครับ มีหยังใส่ลงไปเลย ตามมัก เอาซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลา ซอสหอย อันละหน่อย อันละนิด ตามมักตามชอบเลย น้ำตาลตัดรสหน่อยนึง นิดหน่อย ชูรสครับ หนึ่งช้อนชา มีผงนัวแล้วก็ต้องมีผงแซ่บ ผงปรุงรสครับ นิดนึง อย่างละนิดละหน่อย เอาผัด ผัดอีก เข้าเครื่อง โอ้หอม หอมคักหอมคัก เอา เติมน้ำครับพออุจุจักหน่อยหนึ่งเสีย ว่า พออุจุอุจุ กะเพราลงไปหนึ่งส่วนครับ เดี๋ยวพ่อบ้าน
เขาแกนหล่อน
เออ เนื้อเมืองนอกเจอวัตถุดิบบ้านๆครับ กะเพราบ้านทึ่งหน่อไม้ หน่อไม้เลี้ยง หน่อเลี้ยงหน่อไร เจอกับพริกกะเหรี่ยง อ๋อ โอ้ยคักปานนี้เลยเว้ย มา เสียบๆมากันพี่น้องควงกระทะบ่เป็นดอกมันสิบ่ได้กินสิเหี่ยเบิด <laughs> เรียบร้อยครับ กะเพราเนื้อวากิวหน่อไม้ ใส่กันร้อนๆเลย อืม โอ้ลมมาแห้งเลย ใส่พริกไทยนะครับ หอมๆโปะนาอีก เอ้ย มาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องบัดนี้ อือหือ สุดยอดครับโอ้โอ้
อือ
อ่าอันนี้เป็นเสียงซาวแท็กครับผมมันโซกัน
ไม่พี่น้องคำอยู่ดีมีแห้งเบ้ย
อื้อหือ ทาปะ
เก็บไว้ยำพี่น้อง
หนุ่มละลายหนุ่มละลาย
มันยำตะผักเฮา
พี่ครับโอ้ย เจอกับหน่อไม้ เพชรเจอเพชร เพชรอยู่แล้วเพชรเติมห่อนอยู่แล้วห่อนเติมครับ มา เสียบๆเหมือนกันครับ อืม อืม ใครก็ไปซอยจุอยู่ <laughs> แล้วก่อนแล้วก่อน ปมๆครับ แต่ละคำเนี่ยคำอยู่ดีไม่แห้งเลย
อืม
แบบนี้ถูกต้องแล้วครับเราไม่เห็นจริงๆ <laughs> คลิปที่แล้วบ่าวบอยไปซอยจุ บ่ผ่านบ่ผ่านมันมันโพด นี่พ่อมาเห็ดเป็นผัดเป็นทอด เขาทาเลยบาดเนี่ย ซึ่งกะเพราซึ่งหน่อไม้เติมกันเข้าไปบาดนี้โอ้ เผ็ดฮ้อนเติมกันเข้าไปอีก ลุย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
เน้นๆครับ สุดยอดเลยครับ เผ็ดร้อนเผ็ดร้อน ในการครับ จัดหนักจัดเต็ม เวลิกูดเวลิกูด ฝากกันสั่นครับพี่เนี่ย พี่เนี่ยก็ได้ได้แซ่บๆอีกชื่อนึง ยังได้กับฝากฟรีผังน้องกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงแห่งใจบ่าวบอยซอยถี่นะครับเด้อเดี๋ยวเรามาพบมาพอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ